God, you're all right. How did you get here?
It wasn't easy. At least I haven't had any more episodes.
I wish I could say the same.
ยังไงครับ
Hey, I think I might have found us some transportation.
ต้องลุยต่อนะผมโอเคครับผมก็สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะอย่างที่พบว่าเกม The Evil Within นะฮะ เรามารับ ชมกันอีกครั้งหนึ่ง
This thing gonna run?
Only one way to find out.
เอ้า จู่ๆก็ขึ้นมาสตาร์ทรถเฉย เลย
What are you doing?
ฮะ เกิดอะไรขึ้นไปเนี่ย
Answer me.
เอ้า ยังไม่ทันได้พูดอะไร เหตุการณ์ก็เกิดขึ้นแล้ว โอ้โหออกตัวอย่างแรง เลี้ยว โอ้โหตัวมันเลอะเลย ทำอะไรครับเนี่ยคัตเตอร์12โอ้โหด้านหลัง มีอย่างเดียวครับผมที่ทำได้ก็คือ ปืนยิงกระบาลเนี่ยโอ้โหโอ้โห ทำอะไรวะ งัดหลังคาโชว์
Damned if I'm going to die in here.
โอเค ใจเย็นใจเย็น นี่ ยิงมันยิงที่หน้ามันยิงที่หน้ามัน เอาหมด นี่ไง นี่ไง เฮ้ยนี่ไง อุ๊ยอุ๊ยอะไรวะ เจ็บสูดโอ้โห มาแล้วยังไงดีวะ เอาไงดีวะ sniper เหรอ แล้วเข้า เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ แย่ละแย่ละรถดิฟรถดิฟโอ้โหเหมือนเข้าด้านข้างครับผมเข้าด้านข้าง เก็บเก็บเก็บเฮ้ยได้เอา อะไรวะเนี่ย
I don't know how long we'll be safe here.
กระสุนข้างในเราก็เต็ม อย่าพึ่งอย่าพึ่ง เก็บข้างในไม่ได้เลย โอเคโอ้โหนั่นไง
Now what?
เอ้ยจะถือคบเพลิงทำไมปืนควักปืนออกมา โอเคเผา จู่ๆก็ถือปืนเฉยเลยงงแป๊บ ตรงไหนวะให้เพื่อนยิงไปแล้วกัน ยิงเองก็ได้วะ อะไร รีโหลดกระสุนให้พร้อม โอเค อ้าวร่วงเฉย อ๋อมันร่วงลงมาด้านล่างได้ เดี๋ยวผมจัดการนะ ขอเดินหาของก่อน แล้วของข้างบนเต็มเลย เราลงไปด้านล่างไม่ได้ใช่ไหม มาทึบเลย เผาตัวเองไป จะมีไหม มันลงมาด้านล่างใช่ไหม แต่เพื่อนน่าจะจัดการได้ไปแล้วตอนนี้ <laughs> ลิ้นผมพันเฉย อะไรครับ ตายซะ ยังมีอีกไหม ไม่มีใช่ไหม อ๋อนั่นโอ้โหมีปืนด้วยเหรอ
Get to cover. They're shooting from above.
ไฟไหม้ อุ้ยจะไหนโอ้โหนี่ไง นี่ไง นี่ไง ล่วงไป ผมมีปืนด้วยนี่ไง นี่ไง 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 โอเคเผาไป เฮ้ย ปืน sniper นี่ไง ล่วง กระสุนจะหมดแล้ว เนี่ย
More of them on the move.
Don't get rattled.
ไม่มีกระสุนให้เลยเหรอ แย่แล้วครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย sniper โอ้โหเกือบโดน จัดการมัน เหลือ3นัดสุดท้ายอ่ะ นี่ไง ข้างบนอีกตัวหนึ่ง เอาเฮ้ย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 เล็งอะไรวะ นี่ไง โอเคลวก ไป
More of them!
อะไรเนี่ยฮะ หมดแล้วผม จัดการมันเลยเพื่อนเร็วๆเข้า ยิงไปยิงไป ข้างบนไม่มี จัดการดิยิงไป <laughs> หมดยังเอ้าเฮ้ยลุกขึ้นมาเฉยเลย ขอให้โดนเถอะเพื่อนยิง ผมไม่อยากเสียลูกซองตอนเนี้ย ล้มไป ตายไหม หมดยัง ยิงไปเร็วๆ ไม่ตายเหรอ ผมไม่อยากเสียลูกซอง โอ้ยรำคาญ
Leave these ones to me.
ทำไมวะ เหมือนด้านหน้ามีระเบิดนะ เฮ้ยนั่น โอเคเรียบร้อยคัดซีน โอ้ยระเบิดลั่น
That was a close one.
<laughs> ถือตะเกียงตลอดเลยเรา โห เอารถไปแล้ว กระสุนก็ไม่มีครับผมตอนเนี้ยผมบอกเลย เนี่ยกระสุนปืน เยี่ยม ผมเนี่ยรีโหลดให้พร้อม6 นัด โอ้โห จะมาไหมเนี่ย
Keep us to the left up here.
โอ้โห มาแล้วนั่นไง อย่างนี้มันต้องจัดซองนี่ไง นี่ไง นี่ไง เฮ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ไง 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 สองนัดสุดท้าย นี่ไง หมดละ เฮ้ย sniper โอเค ตายปะ โอ้โห มันส่งตัวเล็กมาจัดการทีเพื่อนเลย โอ้ ยังไงวะเนี่ย เอา ไป จะมาจับทำไม มาเอากระสุนมาให้นะ เก็บเลยกระสุน sniper เร็วเข้าเร็วเข้าแป๊บนึงแป๊บนึงโดดแป๊บ โอ้โหโอ้โห
Get this thing moving!
เอาไอ้นี่เกาะอีกแล้วไป ไป ไปเลย กระสุนลูกซองเนี่ย เอาอีกทีนึง ไม่โดน โอเค โอเคโดนแต่ไม่ตายหมดละ ต้องรอนะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะโอ้ สะบัดซ้ายสะบัดขวาโอ้โห นาทิมในงานนี้อย่าพึ่งเพื่อน แย่ละ ชนขอบสะพานไป โอ้ย achievement ปลดล็อกแบบบักๆนะฮะ <laughs> เหนื่อยชิบเป่ง
Where are we heading, Joseph?
I've got a theory. We seem to be moved around an awful lot, almost as if by someone's will. So it's nearly impossible to get any sense of the geography around here. But the light, Beacon Mental Hospital,
ผมว่าผมต้องอัพในการเก็บกระสุนแล้ว
it's always in the distance.
ว่า กระสุนเราน้อยมาก
This thing you found me hooked up to, I've seen it in more than one place.
Yeah, so have I. It seems like it's the same exact one, but it's hard to be sure.
The thing that I've noticed is that each time I run across one, I seem to be closer to the lighthouse. It could be a coincidence, but like I said, it seems as if there is some intelligence behind it.
So you figure we ought to cut to the chase and just head straight for the hospital.
กระสุน สไนยังกอง ตรงนั้นเลย
Exactly.
Nice work, Detective.
เราก็ต้องเก็บนะ ของดีพันนั้น
The right side looked like it led more directly toward the hospital.
โอเค เอ้า เฮ้ย โดนยิง
Joseph, no!
โดนยิงเข้าชาย โครง
Just get us out of here.
There's an ambulance there. There might be some kind of first aid.
มันมีทนาย ยิงมาจากไหนวะ
I'll go.
No, I'll do it. Don't let any of them on board.
เอาละ ลงไปโดยไม่บอกไม่กล่าวสักครั้ง โอเค ลงมาแล้วผมตอนนี้ รู้สึกว่าจะมีซอมบี้แถวนั้นด้วยนะ แล้วล็อกประตู โอ้โห กระสุน6นัดสุดท้ายเนี่ย เก็บไว้หมด มีขวดด้วย กระสุนจำเลย เอามาอีก เก็บยามา ขอยัดยาก่อน โอเค เราต้องจัดการซอมบี้นะ เตลก็ได้นะแต่ไม่เตลก็ได้แล้วแต่ เอาเห็นเหรอ เห็นแบบนี้ยัดกระบาลดิยัดกระบาลดิครับ ไม่โดนดิ เฮ้ย นี่ไง นี่ไง เอา นี่ไง นี่ไง อะไรครับอะไรครับเฮ้ยระเบิด อุ้ยอุ้ยระเบิด เอาดิโดนเพื่อนเอง บึ้มไม่ตายโอ้โห อะไรครับ ยังไง โอ้โห โดนยิงเต็มหน้าเลยผม ระเบิดใช่ไหมเอาไป สูดน้ำ มีอะไรเก็บไหมเนี่ย ไม่มีแล้วนะมีแค่นี้ ไป สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอเคไม่โดนอีก โอเคไม่ยากโอ้โห โอเคล้มไหม มานี่เลยได้กระสุนข้างในเพิ่มนะ แต่ว่ากระสุนน้อยมากเลยอะ ไม่ต้องแอบแล้ว สายบูอุ้ยกับดักเมื่อไหร่วะเนี่ย ลงไปลงไป มีกับดักด้วยก็ไม่บอก sniper โอ้โห sniper ว่ะ เดี๋ยวนะ อย่างนี้ไม่ไหวแน่ sniper โอเค ตายไหมตายนะ สวัสดีครับคุณตำรวจ ตำรวจยิงเหรอตำรวจยิงเหรอเราไปอุ้ยอุ้ย นี่ไง เกือบโดน ขอซูดแป๊บ มีอะไรไหมแถวนี้มีลูกซองนะ โอเคโหลดเข้าซอง ลูกซองเต็มอยู่ มีกระสุนให้เก็บตรงนี้อยู่ เก็บมา ต้องลุยต่อเนื่องนะผม ไปน้ำแซบ มันไปทางไหนอะทางนี้เหรอเฮ้ยอะไรอะ เอาที่ผมเจออะไรอะ อ๋อเตะถัง ทางนี้ครับผม มาลุยต่อ ต้องเข้าทางนี้ใช่ไหม เอาวันนี้เพื่อน เผาไป <laughs> ตายไหม มีอะไรให้เก็บไหมแถวนี้ไม่น่าจะมีละ มีน้ำซับแถวนี้อยู่แล้วก็ บนนี้อ้าวมีของให้เก็บ บัตรบล็อกคืออะไร แมปที่24นะ ขอทุบกระจกไม่ได้อีก ตรงนี้ลงไปไม่ได้แน่ๆเลย ต้องไปทางอื่นจะไปทางไหนวะเนี่ยบนนี้เหรอไม่ใช่นะ อ๋อเนี่ย เฮ้ยโอ้โห มันแหวกตำแหน่งแหวกค่ายไปเลย อึบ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  อ๋อเราต้องไปงั้นนะ โอเคเอาไม่ใช่นี่หว่า อ๋อมันอยู่ตรงนั้นมันอยู่ตรงนั้น ไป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  อุ้ย รถระเบิดแล้วเนี่ย ลงไปลงไป โอ้โอ้โอ้อุ้ยอุ้ยโดนเฉย มันยิงโดนได้ไงวะ ไม่ได้แล้วมันยิงเราโดน ไปไปไปลบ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  อุ้ยไฟไหม้โอ้โหฉลาดยิง เดี๋ยวเดี๋ยวไฟไหม้ไฟไหม้ เอาไงดีวะผมจะประชิดยังไงดี เอาเฮ้ยโดนเฉยเลย โอ้ยไม่แปลก ไป ชิดโอ้โหไปชิดหน้ารถก็ไม่ได้ ไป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 ชิดด้านข้าง
Gotta get my hands on a machine gun.
เอาละ นี่ไง นี่ไงโอเค นี่ไง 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 นี่ไงโอ้แตกยากเว้ย อุ้ยโอ้โหเตะหน้าเตะหน้าผมทำไม ลบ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 ผมทำอะไรผิด ฉีดยาแป๊บ นี่ไง เผาส่งวิญญาณ ตรงนั้นยังมีนะ ต้องเข้าไปนะตรงนี้เอา เฮ้ยหมด
Out of ammo.
ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหา ไม่มีแบบโอ้โอ้โอ้ ไม่มีปัญหา อะไรเอาเฮ้ยหมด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  ทำไงดีวะเนี่ยฉีดยาก่อนแป๊บนึง บวกดิครับรออะไร ต่อยหน้าดิครับต่อยหน้าดิครับ <laughs> ทำไงดีวะ มันเยอะซะเหลือเกินตรงนี้ ผมมีวิธีได้ละแป๊บนึงก็นึง ต้องใช้หน้าไม้เอามาแทนหมายเลข3ก่อน ฟับเขาให้ แล้วมันเปลี่ยนลูกดอกไงอะเพื่อน เอาอีกก็ผิด มันเปลี่ยนลูกดอกไงวะ โหแย่ละ เนี่ยปิวเลย เนี่ย ลงไปโอ้ย ชับ แข็งไหม หมดแล้วกระสุน
Out of ammo?
แม่งหมดทุกอย่างยาเยอะก็กดผิด ยาเยอะก็ใช้ผิด โอ้ย นี่ไง นี่ไง มาดิครับ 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 แตก นี่ไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหจังหวะมันตีผิดตัวมันไปเตะตัวล่างเฉยโอ้ย อะไรครับ ตำรวจเหรอ ตำรวจแล้วไงอ่ะ <laughs> โอ้ยชีวิต โอเค ของหมดเกลี้ยงทุกอย่างเลยครับผมแล้วก็กดใช้ของผิดด้วย ว่ากระสุนอยู่นี่ได้แล้ว6 นัดเอามาใช้ซะ ผมว่าผมต้องยิงเปิดตรงนี้ว่ะ ใช่ปะไม่ใช่นะ เราจะไปทางไหนเนี่ย ทางนี้ไปไม่ได้ ทางนี้ไปไม่ได้ เราอาจจะต้องใช้รถคันนี้ ใช่ไหมไม่ใช่นะ อ๋อเนี่ย มาเต็มเลย โอ้โห อย่างเยอะเอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิเอาดิ ระเบิดว่ะใช้ระเบิดว่ะ ปาระเบิดมาทำไมเนี่ย อ๋อ หมอไม่เห็นเว้ยเฮ้ย โอ้มีปืนด้วย ยับไหม อย่ามาอีกนะนี่ไงนี่ไง เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิ เอากระบาลไหมกระบาลไหม เอาดิ เดินเข้ามาใกล้เหรอเดินเข้ามาใกล้เหรอ ตัวแตกวะล่ะ
Please hurry.
เผาเผา โอเค หมดยัง <laughs> น่าจะหมดแล้วนะผมว่า
Please hurry.
เสียงใครร้องอะไรวะ
Come on.
ไป เหมือนได้ยินเสียงคนร้อง เอ้า
Keep them off me.
ซอมบี้พึบเลย เฮ้ยกระสุนหมด
Out of ammo?
โอ้พึบเลยลงไปลงไป ขึ้นรถขึ้นรถ ขึ้นรถ ฝั่งนี้ก็มีนะ ตรงนู้นก็มี หันได้สองฝั่งนะ อุ้ยอะไรวะเอ้าข้างหน้า ฮัลโหล ยังมีไหม เอาทิ้งให้หมดรถ ข้างหน้าเราไม่มีนะ หมดยัง ไม่เห็นแล้วนะ ไม่เห็นแล้วครับ เกลี้ยงแล้วครับ ตอนนี้คือผมไม่เห็นอะไรแล้วอะ ไม่รู้ว่าอะไรอยู่ไหนนะฮะตอนนี้ เก็บยามา เก็บน้ำซุปมา แล้วก็ กระสุนข้างใน โอเค โหลดเข้าแม็กเอาเต็มหมดแล้วนี่หว่า งั้นต้องไปต่อใช่ไหม โอเค เนี่ย เข้าไป เป็นไงแผล เขาเรียกว่า เพิ่มเลือดให้
Shit.
แต่ว่าโหมันมาพึบเลย
Let's get out of here fast.
ไปได้แล้ว เร็วขับไป
I'm gonna push through!
ทนไปเลย เหยียบไป
It's gonna get a little rough!
อ๋อผมบังคับเองไปเถอะ นั่นไง สบายเลยเหยียบอย่างนี้ โหรถขับอย่างนี้ได้ด้วยเหรอรถคันนี้ ว้าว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  <laughs> ขับให้แหลก ขับให้แหลกครับผม ยังไงครับ โอ้โหลูวิส หน้าตาหล่อเหลา โอ้โหรถลอยว่ะเบรกไม่ได้เพราะรถลอยตัว เอาแล้วไง ยิ้มมุมปากเบาๆ หลบแบบเท่ๆ ทะลุเข้ามาในตึกอีกแล้ว เอา นี่ก็กระเด็นไปโอ้โหเกือบทะลุ โอเคครับผมในคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วเจอกันใหม่